สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือผักสลัดกรีนโอ๊กกับเรดโอ๊ก กรีนโอ๊กนี่ก็จะใบสีเขียวๆ เรดโอ๊กจะใบสีแดงๆค่ะ มาเพาะเมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊กกับเรดโอ๊กกันนะคะ เพาะง่ายๆ ผักสลัดปลูกง่าย แล้วก็ผักสลัดนี่ชอบแดดจัด แล้วก็อึดทนแดดมากนะคะ เตรียมกระถางเตรียมดินเพาะเมล็ดค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ แล้วก็นำดินปรุงปลูกใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต่อด้วยดินเพาะต้นกล้าหรือดินพิสมอสนะคะ เพราะว่าจะทำให้เมล็ดผักสลัดงอกดียิ่งขึ้น มีความชุ่มชื่น แล้วดินพิสมอสเนี่ยก็จะทำให้รากของผักสลัดหยั่งลงดินได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก็เพาะประมาณ 25 เมล็ดค่ะ ไม่เพาะเยอะ นำเมล็ดวางลงไปแล้วก็เกลี่ยดินพิสมอสกลบเมล็ดบางๆนะคะ แล้วก็รดน้ำวันละ1ครั้งค่ะ เอาวางไว้ในร่มก่อน อย่าเพิ่งตากแดดนะคะประมาณ 4-5 วันเมล็ดผักสลัดก็งอกแล้วค่ะ เมล็ดผักสลัดงอกพ้นพื้นดินได้สัก 5 วันนะคะ ก็นำออกตากแดดเต็มวันได้ นี่ตากแดดเต็มวันแล้วนะคะ นี่งอกแล้วเมล็ดผักสลัดตัวนี้นะคะ ต้นกล้าผักสลัดงอก แล้วก็มีอายุ 17 วันค่ะ อายุ 17 วันนับตั้งแต่วันที่เพาะเมล็ดนะคะ ไม่ได้นับตั้งแต่วันงอก นี่เห็นไหมคะ อันนี้กรีนโอ๊ก แล้วตัวนี้เรดโอ๊กใบแดงๆ อันนี้ก็กรีนโอ๊กค่ะ ก็เพาะเมล็ดผักสลัดให้ต้นกล้าโตลงในกระถางเลยนะคะ เพราะว่าปลูกปริมาณน้อย ไม่ได้ย้ายลงถาดหลุมนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะย้ายต้นกล้าทั้งหมดเนี่ยลงกระถาง 8 นิ้วกับกระถาง 6 นิ้วค่ะ รอติดตามชมวิธีย้ายต้นกล้า ผักสลัดกรีนโอ๊กกับเรดโอ๊ก EP ที่ 4 นะคะ สำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ